สวัสดีครับท่ามกลางธรรมชาติท่ามกลางธรรมชาติ อันนี้คือ สระมรกตทางเดินไปสระมรกต เออวันนี้ วันนี้จะพาทุกคนไปเที่ยวสระมรกตกัน อันนี้จะเป็นทางเดินประมาณแปดร้อย แปดร้อยเมตรจะเป็นสะพานสะพานลักษณะอย่างนี้ สะพานลักษณะอย่างนี้ แล้วก็ ก็จะเป็นต้นไม้ใหญ่ มีป่าไม้นานาพันธุ์ หลายๆสมงสมุนไพรต่างๆต้นไม้ดอกไม้ริมทางริมถนน ริมทางที่เขาจัดสรรให้ แล้วก็จะมีต้นเนี่ย เขาเรียกว่าต้น อะไรนะสละ อะไรวะ ละกำละกำต้นละกำ เออต้นละกำ แล้วก็เออ ก็จะเป็นป่าสมุนไพร อันนั้นเขาเรียกว่าต้น ต้นไม้แล้วก็ มองทางโน้นอ่ะเป็นเห็นไหมจะมีทานน้ำ จะมีทานน้ำ ที่ว่ามาจากสระมรกต อันนี้จะเป็นถนน ถนนทางเดินแล้วก็ เป็นป่าไม้สวยงามมากอากาศธรรมชาติไม่ร้อน เอ่อ ทางเดินของสระมรกตจะไม่ร้อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใกล้ถึงสระมรกตเดี๋ยวพาทุกคนไป ชิวๆที่รักกู สระมรกต อันนี้เป็นทานทานน้ำแร่ที่เรามองเห็นจะเป็นทานน้ำแร่เราจะผ่านทานน้ำแร่นี้มา น้ำออกจากภูเขาออกจากภูเขา แล้วก็จะมีทางเดินที่แบบโอ้สวยงามมาก เออแล้วก็มีต้นไผ่ต้นไม้ พวกพืชสมุนไพรนานาพันธุ์ เนี่ยทุกคนกำลังเดินทางมา เออกำลังเดินทางเดี๋ยวก็จะพาไปดูเดี๋ยวไปใกล้ๆเดี๋ยวจะพาไปชมนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง จ้าใกล้จะถึงแล้วสระมรกต ใกล้จะถึงแล้วสระมรกตอยากให้ทุกมาชม เนี่ยดูสิ ป่าไม้สวยงามมาก เป็นป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์ และยังคงความอุดมสมบูรณ์ไว้ แล้วก็ฝั่งนี้ดูสิเนี่ย เนี่ยเป็นสระน้ำ สระน้ำที่ที่ไหลมาจากสระมรกต เออเป็นสระน้ำที่ไหลออกมาจากสระมรกต แล้วก็อีกไม่ไกลก็จะถึงสระมรกตแล้ว เดี๋ยวจะให้ทุกคนไปดู แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง จ้า สวัสดีจ้าพอมาถึงสระมรกตอยู่ข้างหน้าพอมาถึงสระมรกตแล้ว ทุกคนต้องมาลงทะเบียนที่นี่นะครับเนี่ย
มณีจันทร์
มาลงทะเบียนกันก่อน ลงทะเบียนเพื่อจะ
มณีจันทร์กับ พี่พี่ชื่ออะไรนะครับ
เพื่อจะลงสระ
สมควรสมควร
เพื่อจะลงสระมรกตอืมลงทะเบียนกันก่อนแล้วก็จะพาไปดูพอมาลงทะเบียนกันเสร็จสรรพเรียบร้อยทุกคนคนที่จะลงน้ำเท่านั้นนะครับ
นามสกุลจำปาสิ
แล้วก็มาลงทะเบียน พอลงทะเบียนเสร็จสรรพเรียบร้อย แล้วก็ เราก็ลงสระได้เตรียมตัวลงสระได้ เอออันนี้ อยากให้ทุกคนดูนี่มาปักหมุดได้เลย ปักหมุดได้เลยครับเนี่ยสระมรกต เนี่ยสระมรกตนะ เนี่ยปักหมุดกันได้เลย นี่คือสระมรกตสวยงามมาก สวยงามมาก เนี่ยสระมรกตสวยงามมากสีสวยใสมากเลยเอออยากให้ทุกคนมาเห็นอยากให้ทุกคนมาชม สีสวยใส สดใสสวยงาม อืม นะแล้วก็ แล้วก็ข้อห้ามนะครับข้อห้ามของที่นี่นะทุกคนที่มาสระมรกต ข้อห้ามก็คือ ห้ามกระโดดน้ำนะห้ามกระโดดน้ำห้ามกระโดดน้ำเด็ดขาดเพราะว่าเป็นกฎข้อห้ามของของทางอุทยานเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเรากระโดดหรืออะไรมันจะเกิดความอ่า อันตรายครับวางวางตรงนี้ ครับวางไว้ตรงนี้ครับวางไว้ตรงนี้เลยอ่าเสร็จสับเรียบร้อยอ้าวทุกคนมาดูมาดูสระมรกตจ้า ใสๆสวยๆค่ะเป็นน้ำแร่ธรรมชาติ เดี๋ยวเดี๋ยวลงเล่นน้ำก่อน
ปาเราว่า
มาแล้ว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 ค่อยๆนะจ๊ะนี่นะจ๊ะ นี่ นี่กำลังลงน้ำกันโอ้ย น้ำเย็นมากน้ำสดชื่นมากจ้า น้ำใสมากจ้าอยากให้ทุกคนมาเล่นโอ้ยมันเป็นน้ำแร่น้ำธรรมชาตินี่น้ำแร่น้ำธรรมชาติน้ำสระมรกต <laughs> น้ำแร่น้ำธรรมชาติสระมรกตจ้า อันนี้เป็นเป็นธารน้ำพุ ธารน้ำไหลธารน้ำไหล เป็นธารน้ำไหลมาจากมาจากอุ้ย เออธารน้ำไหลมาจากตาน้ำเดี๋ยวจะให้ทุกคนมาดู อันนี้เป็นธารน้ำไหล ธารน้ำไหลมาจากตาน้ำใหญ่ เนี่ยธารน้ำไหลมาจากตาน้ำใหญ่ เนี่ยทางฝั่งนี้ก็เป็นธารน้ำไหลมาจากตาน้ำใหญ่ สวยๆ อืม เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเพื่อนสาวกำลังมาเดี๋ยวเพื่อนสาวกำลังมา เอาเอาเอา โอ้สดชื่นสดชื่นเออ วันนี้อากาศดีมากอากาศดีมากคุณผู้ชม อากาศดีมากๆเลย อืม อากาศดีมากๆ สดชื่นมากเลย โอ้ยอาบน้ำแร่นานๆได้มาอาบน้ำแร่กัน สดชื่นมาก อยากให้ทุกคนมา น้ำใสบริสุทธิ์มากเลย อืม น้ำใสบริสุทธิ์ น้ำใสบริสุทธิ์พี่น้อง น้ำใสบริสุทธิ์มาก
วันนี้น้ำแห้งนะ
ไม่ไม่แห้งครับ น้ำเท่าเดิม น้ำเท่าเดิม น้ำไม่แห้ง เดี๋ยวเจอกันอีก เดี๋ยวเจอกันอีก คือตาน้ำ ตาน้ำที่ไหลออกมาจากบนเขา นี่ไหลมาจากบนเขา อืม ตาน้ำที่ไหลออกมาจากบนเขา ดีมากเลย เนี่ย เนี่ยเป็นหินปูน เป็นหินปูน น้ำใสสะอาดบริสุทธิ์มากเลย อยากให้ทุกคนมา อยากให้ทุกคนมา ตอนนี้เพื่อนสาวกำลังมาถึง เพื่อนสาวกำลังมาถึงจ้า เพื่อนสาวกำลังมาถึง ทั้งสองคนทั้งน้องสาวทั้งเพื่อนสาว เร็วเลยเร็วเลยมามามา เชิญลงสระอโนดาต
โอ้ย งามเด้อ
เชิญลงสระอโนดาตเจ้าค่ะเร็ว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 
เดี๋ยวลงมาเร็ว ให้ได้น้ำหัวก่อน
ให้ได้น้ำหัวก่อน
ก่อนพวกนั้น
เอามาเลยค่ะ มาเลยค่ะ เชิญเชิญลงสระอโนดาตค่ะ เพื่อนสาวค่ะ อันนี้เพื่อนสาวค่ะ นี่ มาถึงสระอโนดาตแล้วค่ะ น้องน้องเล็ก น้องเล็กในหมู่มโนราทั้งปวง น้องเล็กในหมู่มโนราทั้งปวง
จริงไหมจริงถ่ายไว้ด้วย
อันนี้ ฮิ
อืม
วฮิว
มาพี่กิ่งเร็ว
มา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 
ถ่ายถ่ายเพื่อพี่เอ็มเด้อ
มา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 พี่ถ่ายพี่ถ่าย
เดี๋ยวพี่ไปเอาน้ำเธอ
เนี่ยถึงบอกว่ามาถึงอ่ะ
วิดีโออยู่ มามามา
มันไม่อยากไปไหนแล้ว
อยากถ่ายก็อยาก
ต้อนรับน้องเล็กต้อนรับน้องเล็ก อันนี้น้องเล็กค่ะ
ระวังลื่นนะ
น้องเล็ก
มามาถ่ายกับต้อด้วย
น้องเล็กลงสระอโนดาตค่ะ
ลงมาเลย
เลิศเลิศค่ะ
ถ่ายวิดีโอเลย
มามามาที่หลักมาเร็วเร็ว
โทรศัพท์อยู่นั่นถ่ายวิดีโอเนี่ย
เร็ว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  มาเลยค่ะมาเลยค่ะ
เดี๋ยวก็ให้ต้อส่งให้ก็ได้ดอก
อันนั้นน่ะคือตาน้ำที่ไหล
สวยๆ
โอ้
มา
ค่ะเอามอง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 ฉันสามารถที่จะไปแคปหน้าจอตอนเป็นวิดีโอได้
แค่นี้เหรอ
สวัสดีค่ะ หญิงจริง เออเลิศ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  ไปเลยไปหัวน้ำเลย ไปหัวน้ำเลย ไปหัวน้ำเลย นี่
ไม่ไปไหว้ปู่ฤาษีข้างบน
นี่ น้ำน้ำข้างบนเนี่ย ผ่านไหลผ่านสระน้ำปู่ฤาษีไหลสระผ่านสระน้ำอ่าสระปู่ฤาษีอยู่ข้างบน อยู่ข้างบนนู่นนู่นอยากให้ เดี๋ยวจะพาไปดูวันนี้ เดี๋ยวจะพาไปดู อันนี้เป็นธารน้ำใหญ่ธารธารน้ำไหลมาจากภูเขาอันนี้สระมรกตโอ้สวยสวยสวย
น้ำใสมาก
เป็นเป็น
สวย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 สดชื่นสดชื่นสดชื่น เดี๋ยวค่อยไปแคปหน้าจอเอา ค่อยไปแคปหน้าจอเอา เลิศเลิศ
ฟ้าไม่ได้เปิดแสงเหรอ
ไม่
ไปถึงเลยอะ
เอาเร็วเด้อที่รักเด้อ นู่น
จริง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 ปะ
ที่รักกำลังลงมาจ้า ไปต้อนรับที่รักก่อนจ้า ระวังลื่น ที่รักกำลังลงมาจ้า ว่า ว่า ดาราเกาหลีนะจ้าดาราเกาหลีจ้า ไปตาน้ำ
มามา มา
ไปตาน้ำ
เดี๋ยวตามหนุ่มก่อน
เห็นหนุ่มเห็นหนุ่มไม่ได้เห็นหนุ่มไม่ได้ เอาเอาเอา
น้องว่ายน้ำไม่เป็น
สวัสดีค่ะรวมหมูรวมหมูกันค่ะ เอารวมหมูกันค่ะมาเร็ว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 
มันมองไม่เห็นน่ะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
เห็นไหม
เห็นพี่เห็นพี่เห็นเอาเห็นทุกคนแล้วเห็นทุกคนแล้ว เห็นทุกคนแล้วจ้า เอาพอไป เอาผู้ใดสิหอมผัวก็หอมเด้อค่ะ
มานี่ แก้มเลย ต้องเป็นของฉัน
อ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะเอาจบสระมรกตก่อนสวยๆชิวๆเดี๋ยวจะถ่ายรูปแล้วเออเท่านี้ก่อนนะจ๊ะวันนี้มาปาดหัวคิวแล้วเรียบร้อย
เต็มที่ เต็มที่ทำ
ปาดหัวคิวแล้วเรียบร้อย ชิวเดียว <laughs> ยิวยิว
ต้องหัน
สวัสดีค่ะขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขสดชื่นเหมือนสระมรกตจ้า